ครั้งที่สองค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยค่ะ เราจัดกันที่ช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เช่นกันค่ะ และในครั้งที่สามค่ะ เราวางแผนไว้ว่าเราจะจัดขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคร่าวๆนะคะ ในกิจกรรมนี้ค่ะ สอง ปีที่ผ่านมาเรามี ห้า ภาคีเครือข่ายร่วมจัดนะคะ ซึ่งในปีนี้สุดพิเศษค่ะ เรามี เจ็ด ภาคีเครือข่ายร่วมจัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราและกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ เอื้อเฟื้อสถานที่สาธารณูปโภคนะคะ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พิเศษปีนี้เพิ่มมาเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนเลยนะคะ โดยในปีแรกค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้นนะคะ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด และปีที่ผ่านมาค่ะ ได้รับเกียรติจากท่านรองฉัตรประออนนิยมนะคะ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ โดยหน่วยงานต่างๆนะคะ จะแบ่ง part ความรับผิดชอบนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สร้างกิจกรรมดีๆให้กับจังหวัดของเราค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ในภายในงานค่ะ ชื่อแปดริ้วฟิวแฟร์เราไม่ได้มีแค่กาแฟนะคะ เรามีโซนกิจกรรม โซนอาหาร โซนนั่งพักผ่อนนะคะ โดยในปีนี้ โดยในครั้งที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ เราเป็นกิจกรรม Pet Friendly ในบางโซนนะคะ แต่คอนเซปต์หลักของเราค่ะ คือ When I was young ค่ะ When I was young นะคะ สรุปภาษาไทยง่ายๆเลยคือกาแฟและความทรงจำนะคะ แต่ว่าเราจะกำหนดนะคะ ช่วงเวลาแห่งความทรงจำของเราอยู่ที่ยุคประมาณยุค เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน ค่ะ เนื่องจาก staff ค่อนข้างคลุกคลีกับในช่วงเวลานั้นซะส่วนมากนะคะ ขออนุญาตเป็นในช่วงเวลานี้นะคะคอนเซปต์ของเราจะออกแนวคุมโทนค่ะ เนื่องจากว่าในความเป็นจริงช่วงปี สองพัน ถึงปี เก้าสิบ เนี่ยค่ะ สีจะค่อนข้างฉูดฉาด แต่ว่าเราค่อนข้างดึงความ earth tone มาเป็นหลักค่ะ เราก็เลย drop ลงมาให้มันเป็นโทนเรโทรเล็กน้อยค่ะ ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มคนวัยทำงานค่ะ Gen Y Gen X นะคะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเป็นหลักค่ะ ที่โหยหาอดีตในช่วงเวลาเดียวกันของเรานะคะ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบความกาแฟอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มประชาชนทั่วไปครอบครัวนักศึกษาค่ะ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ ที่อยากรู้ว่าในรุ่นพ่อพ่อแม่แม่หรือว่าในรุ่นพี่ๆเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟน มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก พวกเราโตกันมายังไงค่ะ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายของเราในปีนี้ค่ะ ค่ะ ในในในปีนี้นะคะ เราตั้งเป้าร้านกาแฟร้านอาหารและเครื่องดื่มกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้าค่ะ พร้อมทั้งกาแฟ Exclusive นะคะ ที่จะมานำเสนอเมนูที่รังสรรค์โดยเฉพาะสำหรับชาวฉะเชิงเทรานะคะ มาจัดประกวดกันในงานค่ะ เพื่อชิงสุดยอดค่ะ brewer นะคะ ดริปเย็นแห่งเมืองแปดริ้ว เสวนากับบาริสต้าชื่อดังนะคะ ที่คร่ำหวอดในวงการกาแฟค่ะ พร้อมทั้งมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับทุกเพศทุกวัยโดยใน สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกหอการค้าของเราพี่โชติบ้านอุ่มนะคะ ให้คัพเค้กมาให้น้องๆที่เข้าร่วมงานมาทำเวิร์กช็อปด้วยกันค่ะ ค่ะ โดยกิมมิคของเราในปีนี้เราจะเน้นไปที่ศิลปินค่ะ จะเป็นศิลปินที่ร้องเพลงในแนวยุค เก้าสิบ นะคะ รวมถึงดีเจที่เปิดเพลงยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน ค่ะ ค่ะ ในปีนี้นะคะ เรามีส่วนขยายเพิ่มเติมของสถานที่ค่ะ เนื่องจากเมื่อปีที่แล้วนะคะจำนวนร้านเท่าเดิมแต่ช่องว่างระหว่างร้านค้าอาจจะดูเนืองแน่นค่ะ เราเลยวางแผนที่จะขยายสถานที่เพิ่มออกไป และเพิ่มโซนกิจกรรมโซนนั่งทานอาหารเพิ่มออกไปค่ะ ตรงนี้นะคะท่านใดที่เคยผ่านไปนะคะ จะอยู่ฝั่งบริเวณฝั่งฟิตเนสนะคะ หรือฝั่งสนามบาสนะคะ งบประมาณในปีแรกค่ะ อ่าโดยงบประมาณในปีแรกนะคะ เราใช้งบประมาณจัดงานทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ โดยการรับรู้ผ่านฟิวแฟร์นะคะเอาขออภัยค่ะ การสร้างในปีแรกค่ะ เราสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไปรวมกว่า สี่ล้านหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ มีผู้เข้าร่วมงานทั้ง สาม วันนะคะ จากทั่วประเทศประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คนค่ะ ค่ะ ในปีที่สองนะคะ ในปีที่สองค่ะ งบประมาณในการจัดงานนะคะ สองล้านสองล้านสองแสนบาทโดยประมาณค่ะ เนื่องจากว่าปีแรกเรามีการจัดร้านทั้งหมด เจ็ดสิบ ร้านค้า โดยปีที่สองเราเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ร้านค้าค่ะ เราสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ ปีที่สองเราจัด สี่ วันเลย เจ็ดล้านห้าแสนบาทโดยประมาณค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า เก้าหมื่น คนนะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ วันค่ะ ค่ะ ส่วนในส่วนของการคาดหวังนะคะ การคาดการณ์งบประมาณในปีที่สามที่เรากำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ จาก สองล้านสองแสนบาทนะคะ เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ เนื่องจากว่าการขยายพื้นที่นะคะ ต้องมีการสร้างโครงสร้างบังแดดเพิ่มขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเลยว่าอากาศเย็นผิดปกติ มาทำให้ภาพรวมในงานเนี่ยค่ะ ไม่ได้ร้อนหรืออบอ้าวจนเกินไป แต่เราต้องวางแผนล่วงหน้าว่าถ้าเกิดว่าในปีหน้าที่เรากำลังจะจัดค่ะ อากาศไม่ได้เป็นใจเหมือนในปีนี้ เราจะต้องมีโครงสร้างที่บังแดดให้เอ่อเรียกว่าเพิ่มพัดลม เพิ่มจุดพักให้กับผู้เข้าร่วมงานได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราต้องประกันปัญหาที่นักท่องเที่ยวเราจะเกิดการเป็นลมหรือว่าอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ที่คาดหวังสำหรับปีที่สามนะคะ เราเพิ่มขึ้นเลยค่ะ เราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสน คนตลอดระยะเวลา สี่ วันนะคะ และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจาก เจ็ดล้านห้าแสน บาทนะคะ เพิ่มมาเป็น แปดล้านแปดแสน บาทค่ะ โดย เอ็น พี เอส Score นะคะ Net Promoter Score นะคะ ค่าเครื่องมือที่ใช้วัดความพึงพอใจของลูกค้าต่อสินค้าและบริการค่ะ เราตั้งเป้าไว้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โดยปีปีที่สองที่ผ่านมานะคะ เราได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการในจังหวัดฉะเชิงเทรามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี พี Meiji ค่ะ โซเดนมารวยนะคะ กู๊ดบาริต้า เนทีฟ ศรีสวัสดิ์ การผ้าใบนะคะ อย่ายอมแพ้คาเฟ่ โตโยต้าวันน้ำดื่มสิงห์ โรเซตต้า ศิวาลัย กู๊ดฟอร์ออลนะคะ แล้วก็เอ่อ ไอศกรีมมิ้นท์ฉาแล้วนอกจากนี้เรายังมีผู้สนับสนุนรายย่อยของเรานะคะ โดยในปีนี้ค่ะ เนื่องจากงบประมาณในการจัดกิจกรรมของเราเพิ่มขึ้น พอสมควรเลยตามตัวเลขที่ได้แจ้งไว้ค่ะ เราเลยอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ทางพี่ๆทุกท่านในที่นี้นะคะ รวมถึงท่านคณะกรรมการหอการค้าทุกท่านค่ะ เราเปิดรับสปอนเซอร์นะคะ ร่วมจัดกิจกรรม แปดริ้วฟิวแฟร์ Coffee and Friends Season สาม ของเราค่ะ โดยเราใส่ contact ผู้ติดต่อไว้นะคะ คือคุณเจนจิราค่ะ และคุณพิรธรรมนะคะ และเดี๋ยวเราจะมีการประสานงานนะคะ ผ่านทางพี่โตและพี่ฝนของหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ส่ง proposal นะคะสำหรับสไลด์นี้นะคะ เผื่อท่านใดอยากดูข้อมูลเพิ่มเติม และมีใบแนบท้ายนะคะ แบบฟอร์มการเปิดรับสปอนเซอร์ของเราลงไปด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ YEC มีเรื่องเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทางเลขา YEC นะครับ